ข่าวแรกเป็นข่าวเศร้านะครับ เป็นการสูญเสียของวงการเพลงครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ อะไรนะครับศิลปินแห่งชาติคุณอาชลธีธารทองนะครับได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับรวมอายุ 85 ปี หลังถูกแอดมิดส่งตัวเป็นการด่วนเข้าโรงพยาบาลนะครับสาเหตุจากการติดเชื้อในกระแสเลือด ล่าสุดนี่ก็คุณอาได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับ เมื่อวานนี้จากการแจ้งข่าวร้ายผ่าน Facebook ส่วนตัวของครูปุ้มศศิวิมลภรรยาคู่ชีวิตนะครับ ครูปุ้มได้ไปดูใจในนาทีสุดท้ายก่อนที่จะเสียชีวิต ทั้งนี้นะครับพร้อมกับยังโพสต์ภาพการกอดเป็นครั้งสุดท้าย ที่ได้ไปเยี่ยมสามีขณะที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นซึ่งเป็นภาพที่บีบหัวใจอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งครั้งหนึ่งนะครับครูชลธีพร้อมกับครูปุ้มภรรยาได้เคยไปออกรายการคุยทะลุดราม่านะครับ ครูชลธีได้บอกว่าถ้าหากไม่อยู่แล้วจะยกค่าลิขสิทธิ์เพลงทั้งหมดให้ครูปุ้มและลูก เรามีบางช่วงบางตอนในรายการคุยทะลุดราม่าที่ครูชลธีและครูปุ้มได้เคยพูดไว้เชิญชมพร้อมกันครับ
ก็คือหมดเวลาของรายการ
เรื่องลิขสิทธิ์เพลงฮะ
ค่ะ
ทั้งหมดของผมมัน5,000 เพลง ผมจะให้ครูปุ้มก็ดูแล ถ้าผมล้มหายตายจาก ให้แบ่งลิขสิทธิ์ค่าลิขสิทธิ์สิทธิ์ทั้งหมดอะที่ทั้งหมดเนี่ยเป็น3 ส่วน
ค่ะ
ส่วนที่1ครูปุ้ม
ตอนนี้ครูทำพินัยกรรมใช่
ค่ะ
ส่วนที่2ลูกชายผมเอกลินโทรมา
ค่ะ
ส่วนที่3อะไรลูกสาว
โอเค
3 ส่วนให้
3ส่วน
ขออนุญาตเล่าถึงประวัติของครูชลธี ธารทองนะคะ ชื่อเดิมครูคือสมนึกทองมาค่ะ เป็นนักประพันธ์ชายเพลงไทยลูกทุ่งที่มีผลงานเพลงเป็นที่รู้จักและได้สร้างนักร้องมีชื่อเสียงโด่งดังมากมาย หลายท่านประดับวงการเพลงมากมายค่ะ ผลงานประพันธ์เพลงนะคะ ถ้าเอ่ยชื่อแล้วไม่มีใครไม่รู้จักค่ะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ถูกศิลปินหลายๆ คนถูกรายการหลายๆรายการนำมาร้องซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะว่าเป็นตำนานของเพลงลูกทุ่งจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวผู้การคุณสายันสัญญาค่ะ พบรักปากน้ำโพคุณสายันสัญญา ทหารอากาศขาดรักคุณสายันสัญญา เทพธิดาผ้าสิ้นคุณเสรีรุ่งสว่าง หนุ่มทุ่งกระโจมทองคุณเสรีรุ่งสว่าง จดหมายจากแนวหน้าคุณยอดรักสลักใจ จำปาลืมต้นคุณยอดรักสลักใจ กินอะไรถึงสวยคุณยอดรักสลักใจ วันนี้สวยกว่าเมื่อวานคุณก๊อตจักรพันธ์ทหารอากาศขาดรักคุณก๊อตจักรพันธ์ผลงานสร้างนักร้องลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นแน่นอนค่ะ คู่บุญกันเลยนะคะ คุณสายันสัญญาคุณยอดรักสลักใจ คุณสดใสรุ่งโพทอง คุณเสรีรุ่งสว่าง คุณเอกพจน์วงนาค คุณบุษบาอธิษฐาน คุณสุนารีราชสีมา และคุณดำรงวงทอง ต่อมาได้รับการยกย่องชูเกียรตินะคะ จากสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ กระทรวงวัฒนธรรมให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงนักประพันธ์เพลงลูกทุ่ง ในปี 2542 ค่ะ ส่วนกำหนดการในขณะนี้ครูปุ้มกำลังดำเนินการขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพค่ะ เตรียมการพิธีสวดอภิธรรมศพ จากนั้นจะดำเนินการขอพระราชทานเพลิงศพตามขั้นตอนต่อไป หากได้กำหนดการแน่นอนแล้ว ห้องข่าวบันเทิงของเราจะนำมารายงานอีกครั้งหนึ่งขอแสดงความเสียใจกับการจากไปครั้งนี้ด้วยนะคะ
แสดงความเสียใจด้วยครับ